ตอนนี้เรามาดู น้องแมวกันนะคะทุกคน นี่ นี่ นี่ตัวน้อย ตัวน้อยออกมากินอาหารด้วย นี่ นี่ ตัวเล็กข้างหน้า ตัวเล็กข้างในนะคะ นี่เป็นลูกของแม่ตัวนี้ นี่เป็นลูกของแม่ตัวนี้ นะคะ เมื่อวานเพิ่งเห็น สรุปแล้วมี3คอก มี3คอกนะทุกคน น้องแมว แล้วเพื่อนๆไปไหนอะ นี่ ตอนนี้ออกมาหาอาหารได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆหนูอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆนะคะ ไปดูเด็กๆ4ตัวสิ ว่าเป็นยังไง ดูสิ อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาร้องเงี้ยวง้าวอยู่ไหน อยู่นี่เอง นี่ทุกคน น้องน้อย น้องน้อยออกมาร้องอยู่นี่ โอ้ โอ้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 ย ทำไมออกมาทำไมลูก ออกมาทำไม นี่ โอ้ตัวนี้คือแบบซนมาก เฮ้ยซนมาก นี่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 กลับไปหาเพื่อนๆลูก ไปอยู่ตรงนั้น ไปอยู่ตรงนั้น เฮ้ย เดี๋ยวคุณแม่มา เดี๋ยวคุณแม่มา เฮ้ย เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มา นี่ นี่เหลือ3ตัวกอดกันกลมเลย ตัวนี้ โอ้ย น้องดำ <laughs> นี่ไม่ได้บูลลี่แมวนะคะ น้องสีดำ น้องนินก็ได้อ่ะ น้องนิน น้องนิน น้องนินออกมาทำไมลูก เฮ้ย น้องนิน น้องน้ำตาล แล้วน้องอะไร โอ้ย น่าเอ็นดู เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มาลูก เดี๋ยวแม่มานะ แม่กำลังกินข้าวอยู่นะ เดี๋ยวแม่มา แม่กำลังกินข้าวอยู่ เดี๋ยวมาให้นมหนู เดี๋ยวมาให้นมหนูนะ โอ้ย โอ้ย อัปเดตน้องแมวนะคะทุกคน ตอนนี้เด็กๆแข็งแรงขึ้นเยอะเลย นะ ตัวดำนี้รู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่าเพื่อนเลย ตัวเนี้ยตอนที่เขาคลอดอ่ะ เขาร้องเรียกใหญ่เลยเนี่ย นะคะ โอ้ย โอเคเนาะ เดี๋ยวแม่มานะ นี่ เห็นไหม น้องๆนิ่งเลย นี่ นะ อย่าไปไกลนะ อย่าไปไกลนะลูกนะ นะ โอเค เดี๋ยวแม่มา อุ้ยฟังด้วย ฟังใหญ่เลย ปาไปนอนกับเพื่อนๆก่อน ไปนอนกับพี่ๆน้องๆก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่มา แอะแอะแอะ อย่าตีกัน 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 ฮะ อย่าตีกัน อย่าตีกัน แอะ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  ตัวนี้มีขู่ ตัวนี้มีขู่ ฮะ เป็นพี่น้องกันไม่ตีกันนะ ไม่ตีกันนะ โอเคไหม โอเค ป่ะ เดี๋ยวแม่มานะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ้